สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการมองรอบทิศพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะเพราะว่าจะมาร่วมสนทนาพูดคุยกับทางด้านของท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวถึงการเปิดตลาดในนามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะขอต้อนรับท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวท่านวรรณสิริโมรากุลค่ะสวัสดีค่ะ บรรยากาศในวันนี้คึกคักมากๆเลยนะคะท่านอธิบดีค่ะก่อนอื่นคนต้องเรียนถามถึงวัตถุประสงค์นะคะของการจัดงานรวมไปถึงการเปิดตลาดให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มาสัมผัสค่ะ
เดือนมิถุนายนนี่ก็เป็นคิวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็คือตามนโยบายท่านพณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านอยากจะเปิดตลาดให้ประชาชนนะคะในทั่วทุกทิศเนี่ยได้มีโอกาสมีเวทีที่จะแนะนำตัวเองในเรื่องของชุมชนหรือสินค้าตามพื้นที่ต่างๆในท้องถิ่นนะคะเพื่อจะได้ไม่ผ่านคนกลางด้วยนะคะแต่ละกระทรวงอย่างที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเป็นคิวของกระทรวงแรงงานนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็มีสโลแกนบอกว่าท่องเที่ยวสุขใจกีฬาไทยสุขกายเศรษฐกิจก้าวไกลรวมใจประชารัฐเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันคือการทำให้มีความสุขนะคะทุกคนก็ชอบเที่ยวนะคะ
เห็นด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่การสุขใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องแข็งแรงด้วยสุขภาพดีด้วยเพราะนั้นต้องมีกีฬาไทยนะคะเพื่อจะได้สุขกายนะคะทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะท่องเที่ยวหรือกีฬาเนี่ยนะคะก็นำมาซึ่งชื่อเสียงและรายได้เข้าประเทศนั่นคือเศรษฐกิจก้าวไกล
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะและรวมใจประชารัฐก็คือว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและประชาชนชาวบ้านนะคะรวมใจกันจึงเกิดตลาดคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ
ไฮไลท์ที่เด่นชัดที่สุดคืออะไรคะท่านอธิบดี
เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายนะคะเราจะไม่เหมือนกันทั้งเดือนในสัปดาห์แรกเป็นสัปดาห์ของภาคเหนือและภาคอีสานม่วนใจยิ่งนักคักอีหลีสัปดาห์ที่2ก็จะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนะคะมาละเหวยมาละวาส่วนในสัปดาห์สุดท้ายนะคะก็จะเป็นภาคใต้และก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลร้อยแรงถึงอกถึงใจยังมีตลาดนัดแรงงานด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยเราได้ประสานกับทางสมาคมด้านการท่องเที่ยวมาออกบูธเปิดรับสมัครงานกันที่นี่เลยตำรวจท่องเที่ยวนี่ก็อยู่กับกระทรวงท่องเที่ยวนะคะ
อืม อืม อืมใช่ค่ะ
ก็จะมาเปิดสถานีตำรวจสาขาคลองผดุงที่นี่กันเลยแล้วเราก็ติดโทรทัศน์วงจรปิดตลอดทั้งตลาดเลยเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนอกจากนั้นแล้วนะคะในส่วนของกรมการท่องเที่ยวนะคะแนะนำในเรื่องของการซื้อทัวร์อย่างไรที่ไม่ถูกหลอกอันนี้คือไฮไลท์พื้นๆ
โอ้โฮ ค่ะ อื ม ค่ะ อา <laughs>
นะคะ ไฮไลท์จริงๆนั่นคือเราจะมีสินค้าราคาถูกนะคะเนื่องในโอกาสที่ปีนี้วันที่
ค่ะ
9 มิถุนายนเนี่ยเป็นวันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงธงราช 70 ปีจะมีแพ็กเกจทัวร์ในราคา 70 บาท
70 บาททำไมถูกจังคะ <laughs> คุณผู้ชมเองเนี่ยก็ต้องมาเที่ยวนะคะ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะวันที่3ถึง24มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
และยังมีอุปกรณ์กีฬาในราคาพิเศษอีกด้วยนะคะ
เมื่อกี้แอบไปเดินมาแล้วค่ะ
จักรยานน่ารักมากสวยมากแล้วก็ราคาพิเศษมีเครื่องเงินเครื่องทองจากนานาท้องที่เลยนะคะสนใจไหมคะ
สวยมากใช่ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวโอจะลองเดินช็อปดูนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอเช็คเงินในกระเป๋าก่อนนะคะไม่รู้ว่าวันนี้นี่เตรียมมาพอหรือเปล่าแต่โอช็อปคนเดียวเนี่ยคงจะไม่จุใจเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมช็อปชิมชมตลาดดีกว่าค่ะ
ค่ะ อยากเชิญชวนประชาชนมาเที่ยวชมนะคะทุกอาทิตย์ไม่เหมือนเดิมค่ะเพราะฉะนั้นท่านต้องมาทุกอาทิตย์ค่ะไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะพลาดโอกาสดีๆไป
ไม่มาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยสามารถที่จะมาร่วมงานที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมได้วันนี้ขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวค่ะท่านวรรณสิริโมรากุลมากๆนะคะที่ได้มาเชิญชวนให้พวกเรานั้นร่วมกันช็อปชิมชมสินค้าที่เป็นของคนไทยค่ะขอบพระคุณค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการมองรอบทิศแล้วนะคะพบกับโอได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน ก็สมทบทุนให้ศิริราชได้คนละ 100 บาท เพื่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราช ช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาส เพียงกดดอกจัน 984 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยมโทรออก ทำดี